สวัสดีครับผมพี่น้องพ้องไปสู่ทุกคน มื้อนี้บ่าวสนก็หาลง ห่วงสวนครับ ดอกแค่ครับพี่น้อง เอา <laughs> หาเบิ่งเลาะเบิ่งหน่อไม้ครับพี่น้อง ไปแกงแรงพี่น้องเอ้ย กินยามใดก็แซ่บครับ นี่ครับ สวนผักสวนครัวครับพี่น้องเอ้ย สวนหญ้ากับพ้องกันหญ้าหลายพี่น้อง นี่ครับกอเก่าก็เดิมพี่น้องเอ้ย เลี้ยงทั้งหมู่บ้านครับ <coughs> หาลงพี่น้องมี น้องมีแหนงวะ โอ้ย มีคนมาหาหน่อยไป อืม นี่ครับกอเก่าก็เดิมพี่น้องเอ้ย แหนงหลายอยู่พี่น้องแหนงมันหลายอยู่ เอาว่าหลายพอได้แกงพี่น้องจักสองสามน้องก็พอโอ้ย <laughs> ขอโทษขอไปพี่น้องโอ้นี่ครับนอนนะพี่น้อง นี่ครับนอนนะเยอะๆเยอะๆครับเยอะๆ ปลูกไปแตะมือผมครับโอ้ สุดยอดพี่น้องเลย มันล่ำมันล่ำเลยเนาะ นี่พี่น้องเออว่าแต่ ยุ่งเลยเลยอะไรพี่น้องเลย ฮะ นี่ครับเขา อืมพี่น้องเยอะๆ ก็ได้แกงพี่น้องเลย ครับจากไหน ขางหัวครับพี่น้อง โอ้หลายน้อยครับพี่น้อง พุ่นน่ะแหนงหมดหลายพี่น้องเลยพุ่นแหนงสับจากหลายอยู่ แหนงหลายพี่น้องแหนงหลาย ไว้สำนีก่อนพี่น้อง เดี๋ยวตอนแรกเจอกันครับ โยโย่แกงครับพี่น้องเอ้ย